น้องเป็นสาวไทยโซกุสุมา แดนดอกกระเจียวบาน ยอดอาหารไข่มดแดง เขียวงามผักหวานจักกะจัน
ครับผมเช้านี้ที่บ้านกรุงศรี ตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร ช่วงนี้ฤดูกาลหน้าฝน คนดำให้ดำหน้าว่านข้าวว่านหยังใกล้จะแล้วแล้วล่ะพี่น้อง เสน่ห์ มือเทพ ก็เลยจะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งถนนหนทาง ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามชนบทบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะไป เว้าแล้วก็ไปพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่ามันสิไปฮอดไสนะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้ำพี่น้องน้ำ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  น้ำล้นทางพี่น้องเอ้ย น้ำล้นทาง ปีนี้ฝนน่าจะดีพี่น้องปีนี้ น้ำเต็มให้เต็มคันพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้อง เถียงนาน้อย คอยรักอยู่กลางทุ่งพี่น้องเอ้ย เป็นตานอนเล่น พี่น้องบรรยากาศดีเป็นตามานอนเนาะพี่น้องเนาะ ตามท้องให้ท้องนา ซุมื้อนี่คนก็บ่ค่อยมานอนให้นอนนาล่ะล่ะพี่น้องไอ้ซุมื้อนี่ แต่บรรยากาศมันก็สุดยอดพี่น้องแจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่น้องเอ้ย ไปใส่เด้ไปใส่เด้หาหน่อไม้โอ้ไปแล้วพี่น้อง มาตนาบ่
จ้า
โอ้ไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้พี่น้องเพิ่นไปหาอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย ไปหาอยู่ห้วย อยู่แถวอัน ฝั่งอูนพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยน้ำ สุดยอดสุดยอด โอ้ถ้าผู้อิ่วขนาดอ่านเขาดัน เห็นให้หน้าเลยพี่น้อง <laughs> บ้อง เสน่ห์มือเทพมหาสมุนไพรพี่น้อง เป็นให้นาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นให้นาแล้วเป็นให้นาแล้ว เพิ่นก็ว่านเข้าว่านอย่างเข้าพี่น้องบ้านนี่ นี่แหละเบิดบ้องหาสมุนไพรพี่น้องบ้านนี่ โอ้ยเพิ่นขุดสระลงไปมันก็เลิกแล้วนี่ โอ้ได้การ งัวจักโตตา งัวสี่ตัวฮาพอดีพอดีตาเอ้ย ต่างเกี่ยวอัน เกี่ยวหญ้าออกจากสวนอ้อยเลยเนาะตาเนาะเออได้การได้การ เอารถไถมาจอดรอเลยพี่น้องนี่ โอ้มันสะดวกมันสบายพี่น้องเอออยู่กลางโคกกลางป่าตามทงไร่ทงนา แถวบ้านนอกคอกนาเฮามันสบายเด้อพี่น้องเด้อคู่มือนี่ รถไถแก้รถยนต์แก้ ผ่านมาเข้าโคกเข้าป่าได้เบิดซุมือนี่พี่น้องเอ้ย ครับผมมื้อนี้ ผ่านมาเข้าโคกเข้าป่ามาเบิ่งนาเสน่ห์ มือเทพพี่น้อง มาเบิ่งเข้า ว่ามันเป็นตาสิได้กินบ่อยู่กลางโคกพี่น้องเอ้ย ผ่านมาแล้วแวะ พาพี่พี่น้องมาเบิ่งหน้าเจ้าของว่านไว้ ตั้งแต่ว่านเพิ่งมาเบิ่งหน้าเจ้าของสามเทื่อสี่เทื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย อีกจังน้อยก็สิได้ว่านปุ๋ยนะพี่น้องเนาะ บ่โลกาหน้าไผเดี๋ยวนี้ ไป นาเจอุ ทงนบบ้านจานผู้ โอ้ <laughs> มาเลาะหน้านี่แหละมาถ่ายคลิปถ่ายอย่างให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง โอ้ไปหน้าเจอุผู้ โอ้สุดยอดเอาไปไปไป นี่ก็หาถ่ายไปน้ำหลังนี่ละ นี่มาเล่นน้ำเฮือนหลาน เฮือนหมู่ เพิ่นอยู่กลางโคกกลางป่านอนเฝ้าสวนอ้อยพี่น้อง ยันกระต่ายมากินอ้อย <laughs> มานอนอยู่นี่ได้การคักขนาดบรรยากาศดีคักขนาดพี่น้อง ปลากระบอกต้องซื้อพี่น้องหาเห็ดกินเองเลยได้การ สุดยอดประหยัดเงินขนาดเลยพี่น้องเลย โอ้เพิ่นเข้าไปซื้อของบ่ไปซื้อหยัง
โอ้ยพา บักดีไป
เมืองเลยล่ะ
พาบักดีก็ต้องเข้าไป
โอ้สมโพโทรบ่รับสงสัยมันมีแนวแล้ววะ เพิ่นเพิ่นเลยบ่รับนี่วะ
เออขับรถบ่
เออสงสัย สงสัยขับรถ ว่าสิมาแวะมาเล่นน้ำเพิ่นเขาโทรมาถามเพิ่นว่าเขายังย่อกระดุงอยู่บ่สะดอก
พวกเขาย่อเขาก็ย่ออยู่ได้
แม่นบ่เขายังย่อคือเก่าเนาะ
เออ
ก็ท่าเฝ้าพี่น้องเอ้ยได้การลูกน้องก็ได้สุดยอด เมื่อวานเมื่อเช้าได้ไปไทยเขาเลี้ยงควายมาเลี้ยงควายไล่ย่างไงโอ้โห มึงบ่ให้ท่ายเลยเนาะว่ะ ถ้าส่งแขกอีกเพิ่นโอ้ คือจักอ่ะ <laughs> จบจบสิไล
หยุดเลย ไล่
เออ
ไล่กับไกล
เออเอาปล่อยมันเลย เออสิไปก็บ่ไปเพิ่นว่าสิท่าไล่เนี่ยเพิ่นว่า แล้วจังไร มา ท่าไล่เด้อเดี๋ยวนี้ เป็นไงพี่น้องเพิ่นขยายออกมาอยู่กลางป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันสะดวกมันสบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้โล่งพี่น้องบ่มีเสียงหยังรบกวนนะพี่น้องเนาะเพิ่นเลยมาอยู่กลางขั้วกลางป่าพี่น้อง